สกรอาสาพาใช้แอปพลิเคชัน ร่วมกันขับเคลื่อนสกรสู่ยุคดิจิทัล โดยศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองชัยนาท วิธีการลงทะเบียนคนละครึ่ง plus ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง เริ่มลงทะเบียนคนละครึ่ง plus ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เริ่มตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา คุณสมบัติผู้เข้าร่วมโครงการ หนึ่ง สัญชาติไทย สอง อายุ สิบหก ปีขึ้นไป สาม มีบัตรประชาชน สี่ ไม่ถูกระงับสิทธิโครงการคนละครึ่ง เฟส หนึ่งถึงห้า ห้า ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ วิธีติดตั้งและลงทะเบียนแอปพลิเคชัน เป๋าตัง เปิด App Store หรือ Google Play หรือ Play Store รองรับโทรศัพท์ที่ใช้ Android เก้าจุดศูนย์ ขึ้นไป หรือ iPhone ที่มี iOS สิบห้าจุดศูนย์ ขึ้นไป พิมพ์ค้นหาเป๋าตังในช่องค้นหา เลือกแก๊สหรือเลือกติดตั้ง เมื่อติดตั้งเสร็จเปิดแอปเป๋าตัง ให้ความยินยอมจัดการข้อมูลยืนยันตัวตน เตรียมบัตรประชาชน ถ่ายรูปหน้าบัตรประชาชนเพื่อยืนยันตัวตน ตรวจสอบเลขบัตรประชาชนและกรอกเบอร์โทรศัพท์เพื่อรับรหัส โอ ที พี ใส่รหัส โอ ที พี หก หลักที่ได้รับจากโทรศัพท์มือถือ กรอกข้อมูลบัตรประชาชน เลือกวิธีการยืนยันตัวตน กรณียืนยันตัวตนด้วยบัญชีกรุงไทย Next หนึ่ง เข้าสู่กรุงไทย Next สอง ระบุรหัสพินกรุงไทย Next สาม กดปุ่มดำเนินการบนแอปเป๋าตัง สี่ กรอกรหัส โอ ที พี โอ ที พี จะถูกส่งไปที่เบอร์โทรศัพท์ที่ผูกกับกรุงไทย Next ห้า ตั้งค่ารหัสเพน หก ยืนยันรหัสเพน ลูกค้าต้องใช้บัญชีกรุงไทย Next ที่มีหมายเลขบัตรประชาชนเดียวกับแอปเป๋าตัง กรณียืนยันตัวตนด้วยการสแกนใบหน้า หนึ่ง เตรียมสแกนใบหน้า สอง สแกนใบหน้า สามารถข้ามได้หากโทรศัพท์ไม่มีกล้องหรือชำรุด สาม ตั้งค่ารหัสเพน สี่ ยืนยันรหัสเพน ห้า เปิดการใช้งานระบบสแกนใบหน้าหรือสแกนลายนิ้วมือ หก ยอมรับเงื่อนไขการใช้งานแอปเป๋าตัง ผู้ขอใช้บริการต้องยอมรับเท่านั้น เจ็ด แสดงหน้าจอเฉพาะความยินยอมที่ผู้ใช้งานไม่เคยตอบ การตอบคือการให้ความยินยอมหรือไม่ให้ความยินยอมก็ได้ แปด ขณะระบบตรวจสอบข้อมูลผู้ใช้งานจะพบข้อความบนการ์ดว่ากำลังตรวจสอบข้อมูล เก้า หากลงทะเบียนสำเร็จจะแสดงการ์ด Wallet ดังภาพเพื่อให้สมัครใช้บริการ แอปเป๋าตังทำอะไรได้บ้าง เริ่มที่กระเป๋า G-Wallet ซึ่งมีไว้รองรับการรับสิทธิตามมาตรการและฟื้นฟูเศรษฐกิจ เพื่อคนไทย ไม่ว่าจะเป็นสิทธิจากโครงการคนละครึ่งที่รัฐช่วยจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อใช้จ่ายผ่านร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการสิทธิในโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ โดยเมื่อใช้สิทธิจะได้รับสิทธิ e-voucher กระตุ้นเศรษฐกิจผ่านร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการสิทธิเราเที่ยวด้วยกัน โดยสามารถรับเงินสนับสนุนค่าที่พัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และคูปองอาหารท่องเที่ยวสิทธิโครงการทัวร์เที่ยวไทย รับเงินสนับสนุนค่าแพ็กเกจท่องเที่ยว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากการรับสิทธิในโครงการต่างๆของรัฐแล้ว ยังสามารถใช้จ่ายในช่องทางอีกๆ ประกอบด้วยการสั่งอาหารฟู้ดเดลิเวอรี่ด้วยสิทธิคนละครึ่งหรือยิ่งใช้ยิ่งได้ สามารถโอนเงิน เติมเงินมือถือ และจ่ายค่าน้ำค่าไฟได้อีกด้วย ขณะเดียวกันยังสามารถชำระเงินกู้ของกยศ ได้ด้วย สุขภาพ ด้านกระเป๋าสุขภาพ โดยก่อนหน้านี้ แอปเป๋าตังได้เป็นส่วนหนึ่งในโครงการไทยร่วมใจให้ประชาชนแสดงความประสงค์เพื่อเข้ารับบริการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ในจุดต่างๆได้ ซึ่งปัจจุบันได้สิ้นสุดไปแล้ว และปัจจุบันในช่องทางนี้ได้เปิดให้ประชาชนลงทะเบียนเพื่อรับชุดตรวจโควิด สิบเก้า ฟรี โดยสามารถลงทะเบียนเพื่อขอรับชุดตรวจที่หน่วยบริการใกล้บ้านได้ โดยเงื่อนไขการรับชุดตรวจนั้นจะประกอบด้วย หนึ่ง จะต้องทำแบบประเมินก่อนรับชุดตรวจ สอง รับชุดตรวจที่หน่วยบริการ โดยรับได้ครั้งละ สอง ชุด สาม ขอรับชุดตรวจได้ใหม่ใน สิบ วันถัดไป ขณะเดียวกัน กระเป๋าสุขภาพ ยังแสดงข้อมูลการได้รับสิทธิจากประกันสังคม โดยแจ้งโรงพยาบาลสังกัดที่ลงทะเบียนไว้ หรือสิทธิจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ รวมถึงยังสามารถนัดหมายเพื่อเข้าใช้บริการล่วงหน้ากับหน่วยบริการได้ โดยในอนาคตยังสามารถดูสิทธิประโยชน์ด้านสุขภาพ หรือบริการประกันสังคมได้ในเร็วๆนี้ด้วย ขณะที่ของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สปสช สามารถนัดหมายเพื่อเข้ารับบริการล่วงหน้ากับหน่วยบริการได้ รวมถึงดูสิทธิประโยชน์ด้านสุขภาพที่มีตั้งแต่เด็กแรกเกิด จนถึงกลุ่มผู้สูงอายุ ลงทุน ส่วนกระเป๋าการลงทุนนั้นจะประกอบด้วย กระเป๋าวอลเล็ต สบม ที่เปิดให้ประชาชนสามารถลงทะเบียนเพื่อลงทุนพันธบัตรออมทรัพย์หน่วยละ หนึ่ง บาทได้ นอกจากนี้ยังมี Gold Wallet ที่ประชาชนสามารถเปิดบัญชีเงินตราต่างประเทศกับธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน หรือ เค ที บี อัตโนมัติเพื่อใช้ในการซื้อขายทองกับร้านทองแบบเรียลไทม์ด้วยสกุลเงิน ยู เอส ดี ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง รวมถึงยังมี Wallet ซื้อขายหุ้นกู้แบบเรียลไทม์ โดยล่าสุดหุ้นกู้ที่เปิดให้ซื้อใน Wallet ดังกล่าว คือบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน หรือ พี ที ที อี พี ซึ่งถือว่าเป็นการซื้อขายหุ้นกู้ด้วยระบบดิจิทัลวอลเล็ตเต็มรูปแบบครั้งแรกในเอเชีย ขณะเดียวกันยังสามารถผูกบัญชีกับธนาคารกรุงไทย โดยจะรองรับการโอน เติมจ่าย เช่น การโอนเงินทุกธนาคารและพร้อมเพย์ เติมเงินทุกค่ายมือถือ และ e-wallet และจ่ายบิลต่างๆ รวมถึงบิลภาครัฐด้วย